ท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับเกมอะไรก็ไม่รู้ ผมขอเรียกเป็นเกมฮอทดอกผสม Free Fire ผสม PUBG ก็ได้นะครับ <laughs> คือมันผสมทุกอย่างอ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะเล่นแบบไหนดี ต้องรอก่อนนะทุกคน เราให้มาโหลดก่อนโว้ภาพใหม่ ผมไม่ได้เล่นนานละ ผมก็เล่นอยู่ ผมไม่ได้เล่นนานละ คือมันไอ้นี่ จะพูดว่าไงเดี๋ยว คือผมไม่ได้ลงคลิปอะแล้วผมก็มาลงคลิปละ ที่ผมไม่ลงคลิป เพราะว่าผมไม่มีเวลาลงคลิปนะทุกคน คือผมถ่ายคลิปเยอะมาก แต่ผมไม่ตัด ผมยังไม่ตัดต่อยังไม่ลงคลิปเลย นะทุกคน แล้วก็ต้องรอนะทุกคน เดี๋ยวเราข้ามไปกันเลยไหม หรือไม่ต้องข้าม ไม่ต้องข้ามดีกว่า ไปกันเลยนะทุกคน รอก่อนนะทุกคน ผมก็จะรอ น่าจะมาแล้วมั้ง ตอนเนี้ยแหละน่าจะมาแน่นอนครับทุกคน โอ้ยังไม่มา เดี๋ยวผมขอข้ามได้ไหม เอ้ยเดี๋ยวอันนี้น่าจะมา ถ้าไม่มาผมข้ามนะ เพราะว่ามันเดี๋ยวตัดต่อนานเกินไป ผมไม่ชอบ เพราะว่ามันโหลดช้าด้วย รอนะทุกคน โอ้ไปตอนที่มาเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้มาแล้วทุกคน โอ้ได้ โอ้ให้ฟรี อุ้ยได้ทัก โอ้ย ตาย โอ้ย เอาไปเล่นตาหนึ่งดีกว่า นี่นะมันจะมีบอก พร้อมนะทุกคนนี่เราก็จะมาหน้าตรงนี้ สามารถวิ่งได้เดินได้กระโดดได้ย่องได้คลานได้ แล้วมาดูกันว่าใครจะ ผมว่าอันดับ3เฮ้ยอันดับ3เฮ้ยวันอันดับ2สามารถเปิดไมค์ได้นะ ไป
Number one, leave the team.
มีคนดูแบบไม่ควรกดไลค์ ช่วยกดไลค์นะ อยากให้ผม stream ก็บอกคอมเมนต์ได้นะทุกคน อยากให้ผม stream ก็คอมเมนต์ได้ ไม่ได้ว่าครับ ผมได้หมดเลยแล้วมืด
Number two, leave the team.
stream เจอกันเที่ยงคืนนะทุกคน ใครนอนก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผม จะ stream ตอนกลางคืนนะ นิดนึง ผมจะ stream อีกแล้วเนี่ย ตอนที่นอนดึกอะ ไม่ก็ เดี๋ยวผมจะ stream ตี 1ก็ได้นะหรือตี 2ดี แล้วแต่ทุกคนที่จะคอมเมนต์นะทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ อย่านะคำหยาบ เดี๋ยวนี้ อย่าลืมคำหยาบโอ้ติด ติดต้องลง ผมไม่ได้เล่นนานผมเล่นแต่ Free Fire แล้วก็ เสียงทุกคน เดี๋ยวเราจะลงอีก สองข้อ แต่ผมว่า ไม่เป็นยังไม่คน เฮ้ยน้ำมันมาแล้วมันมาก่อนน้ำมัน เพื่อนอยู่ไกลมากผมถามว่าเรื่องนี้ อันนี้ก็ดู กับ เหมือนเกมนี้จะสอนทุกเกมที่เป็นเกม ญี่ปุ่นนี่ดีนะทุกคนใครที่เจอไปเล่นดี มันมีคนวิ่งมาครับทุกคน ตรงไหนเอ่ย เห็น ได้ยินเสียงคน ข้างหลังผมได้ยินเสียงคน ไม่รถใครอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปดู ตรงนี้มาก คือไฟมันจะโกงนะทุกคน โอ้โห เกือบตายทุกคน โอ้โหแตกไปหนึ่งนะ ผมจะอ้อมหลังผมต้องรีบวิ่งละ เอาปืนแอบวิ่งเร็วเร็วเร็ววิ่ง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 กระโดดกระโดด ผมจะเก็บศพ โดน ตั้งไอวอลก่อนทุกคน ไป ระเบิดควัน อุ้ยน้อยหน่อยเดี๋ยวอยู่ ผมไม่อยู่ผมสู้ไม่ไหว ระเบิดไอ้วอลเพื่อน ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เพื่อนระเบิดหมดแล้วซ่า ไม่ถูก กาก้ากาก้ากาก้า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่มีคนมาโอ้โหซ่า ผมจะรอดไหมเนี่ยทุกคน สวย เก็บก่อน เก็บ ทุกคนแต่ผมว่าผมแย่ครับผมแย่ผมแย่ผมแย่ ผมแย่ทุกคนผมแย่ผมแย่ผมแย่ผมต้อง เอ้ยมันขึ้นหน้าต่างไม่ได้ลืม เก็บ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  ผมจะตายผมจะตายทุกคนผมจะตาย เฮ้ยแต่เหมือนมันเล่นเป็นมันเล่นเป็นทุกคนมันเล่นเป็นมันเล่นเป็น ต้องวิ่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 งอ๋อ เราทำได้ จังหวะนี้ต้องวิ่งครับทุกคนวิ่งวิ่งวิ่งเลยต้องวิ่งเลย วิ่งเราต้องวิ่งกระโดด วิ่งเลยทุกคนวิ่ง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 ทุกคน มันวิ่งตามทุกคนมันวิ่งตามเราต้องวิ่ง วิ่ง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 ตามโอ้โหทุกคน ไม่ทันไม่ทัน ทุกคนตรงนี้ด้วยอ่ะ โอ้ย ไหนวะ ผมไม่ใช่ใจไม่เสียใจ ต้องวิ่งแล้วอ่ะ ไม่ได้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  มันตามมันตามทุกคนมันตาม มันตามเนี่ย มันตามทุกคนวิ่งวิ่งวิ่ง ทุกคน ทุกคนทุกคน ไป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  ไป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 เหลือไปจบเกม โอ้เหลือไม่เลย แล้วมาเจอกัน EP 2นะครับทุกคน เจอกัน EP 2นะครับทุกคน โชคดีครับ